ก็สวัสดีคุณผู้ชมครับนะครับ วันนี้จะพามาแก้ปัญหารถ stallion นะครับ centaur 150คันนี้ของผมเองนะครับ คือสตาร์ทมือแล้วเงียบ นะครับ ไดไม่หมุนนะครับ เงียบกริบเลย คือเรื่องของเรื่องก็คือแบตมันหมด ไป เกือบประมาณ2 ปีแล้วนะครับ ผมไม่ได้ซื้อแบตมาก็ใช้สตาร์ทเท้ามาตลอด วันนี้ก็เลย มีแบต อยู่ที่บ้านนะครับ แบตของรถซูซูกินะครับ แบตตัวเล็กก็เลยมาทดสอบ ดูว่าไดเราจะดีไหม ปรากฏว่า เงียบกริบเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าจะเป็น รีเลย์สตาร์ทนะครับ รีเลย์สตาร์ทเสียหรือเปล่านะครับ หรือว่าไดสตาร์ทตรงนี้เสียหรือเปล่านะครับ ก็เลยมาทดสอบดู นะครับ ก็เปิดใน YouTube นะครับ ดูอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ในการทดสอบ ว่ารีเลย์เราดีไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดู ตัวนี้ยังดีอยู่นะครับ หรือปัญหาของผมเนี่ยไม่ใช่รีเลย์นะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ที่ ไดนะครับ จริงๆแล้วของผมมาเจอปัญหาก็คือตรงสวิตช์กด นะครับ สวิตช์กดตัวเนี้ย เราไม่ได้ใช้นานมันเป็นขี้เกลือนะครับ มันแตะไม่โดนนะครับ มันแตะไม่ถึงกันมันก็เลยไม่สตาร์ทนะครับ แต่ผมก็ไล่มาทีละอย่างนะครับ ตามที่ ไล่ดูอาจารย์ใน YouTube ดูนะครับ ก็คือมาเช็ครีเลย์นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเช็ครีเลย์นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดูว่า ตัวนี้มันใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ มาดูที่ตัวรีเลย์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรีเลย์สตาร์ทนะครับ ก็จะมีสายนะครับ สายมาจากขั้วบวกนะครับ มาจากแบตเตอรี่เข้าที่รีเลย์นะครับ สายสีดำตัวนี้ก็จะออกจากขั้วใหญ่ ตัวนี้จะไปที่ไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็จะมีสายเล็กอีก2อัน นะครับ ตัวนี้ก็จะไปที่ สวิตช์ นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันก่อนนะครับ คืออันดับแรกที่ผมทำก็คือทดสอบไดนะครับ เพราะว่ารถไม่ได้สตาร์ทนาน ก็ทดสอบไดสตาร์ทว่ามันดีไหมนะครับ คือผมจะไม่ผ่านรีเลย์นะครับ ผมจะถอดขั้วที่ไปหา ไดสตาร์ทตัวนี้นะครับ เข้ามาจ้ำกับ ที่แบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับ เพื่อดูว่าไดของเรานั้น ดีอยู่หรือเปล่านะครับ ผมก็จะทำการถอดขั้วนะครับ สายไฟที่ไปหา ได สตาร์ทของเราออก ขั้วนี้นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบว่าตัวนี้เราจะจ่ายไฟตรงให้กับไดนะครับ ว่าไดเราหมุนไหม ผมถอดปลั๊กเส้นเล็กนี่ออกก่อน เส้นนี้คือออกจากไดสตาร์ทเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะไปที่สวิตช์ สตาร์ทมือนะครับ เรามาทดสอบว่าไดเราดีไหมนะครับ ตัวนี้บอกก่อนครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับแค่5 แอมป์นะครับ มันก็ไม่ทำให้สตาร์ทติดนะครับแต่ก็เอามาเช็คดูเฉยๆนะครับ เห็นว่าไดเรามีเสียงดังนะครับ มันก็แสดงว่า ไดเรายังดีอยู่นะครับ ไดรถผมยังดีอยู่ต่อไปผมจะมาเช็ค ดูรีเลย์สตาร์ทตัวเนี้ยว่าเสียไหมนะครับ โดยการจ่ายไฟให้กับ เส้นเล็กคู่ตัวนี้นะครับก็หาสายไฟมาครับ หาสายไฟมา2เส้น นะครับ ผมก็จะ ทดสอบดูว่าจ่ายไฟแล้ว ขดลวดของ ไดสตาร์ทของเรานั้น ทำงานไหมนะครับ ก็ได้วิธีมาจากอาจารย์ หลายๆท่านนะครับใน YouTube นี่แหละฮะ นี่ยังทำงานอยู่นะครับ แต่เรามาดูเช็คไฟด้วยนะครับว่า ตอนหน้า contact มาทำงานนะครับแต่ว่าไฟนั้นจะออกมาขั้วนี้ไปหาไดสตาร์ทหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้ผมใช้ไขควงเช็ค ไฟนะครับ ตัวนี้ จะ คีบสาย1เส้นจากเส้นเล็กนะครับ นะครับ ทดสอบไขควงดูก่อนว่า ออกไหม มีไฟนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีไฟนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้จ่ายไฟให้หน้าคอนแทค นะครับ ตอนนี้ไดทำงานแล้วนะครับ ทำงานแล้วเช็คดูนะครับ มีไฟนะครับ นี่เช็ครีเลย์ตัวนี้คือรีเลย์เราดีนะครับ ไฟจ่ายมาตรงนี้เพื่อที่จะไปหาไดสตาร์ท เพราะฉะนั้นที่สันนิษฐานว่า ไดเสียก็ไม่ใช่นะครับ ไดยังดีอยู่ ก็จะเสียบกลับเข้าที่เดิมนะครับเมื่อกี้ผมก็เช็ค ไปตาม step นี้แหละครับ เขาอยากนิดนึง เรียบร้อย ตอนนี้ไดเราไม่เสียนะครับเราก็ ใส่ขั้วไปเหมือนเดิม ครับก็ ตอนนี้คือ รีเลย์ไม่เสียนะครับรีเลย์ใช้ได้ ไดสตาร์ทใช้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นด้านหน้า ตัวรถนะครับที่ทำให้ เราสตาร์ทไม่ได้ ก็จะมีอีก2จุดนะครับ ก่อนมาที่สวิตช์นะครับ ที่สวิตช์สตาร์ทก็มาดูที่มือคลัตช์นะครับ ด้านล่าง ผมถอด ตัวหนีบโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง เส้นเล็กคู่นะครับ ที่ อยู่ที่ไดสตาร์ทนะครับก็จะมาที่ส่วนหน้าของรถนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะมาอยู่ที่สวิตช์ ที่มือคลัตช์นะครับ ตัวนี้จะมี2เส้นนะครับเพราะตอนเราสตาร์ทนั้นเราต้องบีบคลัตช์ นะครับ บีบคลัตช์ ตรงที่มือคลัตช์ก็จะมีสวิตช์ เล็กๆนะครับไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมนะครับ มันไม่ค่อยชัดมืดๆนะครับ ก็จะมีสวิตช์เล็กๆตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่เสียก็ไฟก็จะไปจ่ายที่ สวิตช์แฮนด์ฝั่งขวานะครับ ส่วนใหญ่ตัวนี้ก็คงจะไม่เสียนะครับ ดูตรงนี้แล้วผมก็เลยมาดูที่สวิตช์ นะครับก็เลยแกะสวิตช์มาดูนะครับ ก็เจอปัญหาจริงๆก็คือตอนกดสวิตช์ นะครับหน้า contact มันไม่แตะ นะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้เวลา ไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานนะครับมันก็เลยมี ขี้เกลือนะครับ กดไปแล้วไม่แตะก็เลยไม่จ่ายไฟ นะครับ ผมก็เลยถอดออกมาขัดใช้กระดาษทรายขัด ซึ่งตอนนี้ดีแล้วนะครับ สำหรับวิธีถอดมาขัดนั้นนะครับก็ตรงสวิตช์ตรงนี้ก็จะมี เป็นแกนล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับก็ดึงออกมาได้นะครับ ดึงออกมาแยกออกมาตัวนี้ก็จะเด้งออกมานะครับเราก็ถอดมาขัดหน้าสัมผัส ทั้งสองตัวนะครับตอนนี้ผมถอดมาขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ระวังอย่าให้หายนะครับตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดู นะครับ สตาร์ทเพื่อให้รู้ว่าไดทำงานนะครับแต่ไม่ติดนะครับเพราะว่า ไฟคงจะไม่พอนะครับ แบตลูกเล็กด้วยนะครับแล้วก็ ใช้งานมานานแล้วด้วยนะครับ บีบคลัตช์ก่อน ไม่โดนอีกแล้ว ไม่ติดอีกแล้วนะครับหรือว่าเราใส่ที่สวิตช์คลัตช์ไม่แน่น นะครับ เดี๋ยวผมลองถอดมาดูก่อน นะครับจะมีสองเส้นนะครับ ก็อาจจะเป็นที่ตัวนี้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นขี้เกลือเช่นเดียวกัน นะผมจะจ้ำตรงเลยนะไม่ต้องบีบคลัตช์นะ จำตรงไม่ต้องบีบคลัตช์แล้วนะครับ ทีนี้ไฟก็จะมาตรงนี้เลย นะครับ เรามาลองสตาร์ทดูใหม่ นะครับ มาแล้วนะครับ ตรงสวิตช์ตรงนั้นก็ มีปัญหาด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อกี้ผมคิดว่าไม่มีปัญหา ตรงนั้นก็หน้า contact เดี๋ยวก็คงต้องหาโซเน็กมาฉีด นะครับ ตรงนี้ก็ ใช้ได้นะครับ ไดสตาร์ทเราก็ยังดีอยู่นะครับ รีเลย์สตาร์ทเราก็ใช้ได้นะครับ ครับก็เป็นการแก้ปัญหานะครับ เรากดสตาร์ทแล้วเครื่องเงียบนะครับ ของผมก็เจอ1จุดนะครับ <laughs> จุดที่2ก็คงจะเป็นตรงนี้นะฮะ ตรงสวิตช์ตรงมือคลัตช์อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็แก้ปัญหากันต่อไป นะครับ ก็ต้องออกตัวก่อนนะ ผมไม่ได้เป็นช่างยนต์นะครับ แต่ก็ชอบนะครับ ขับรถก็อยากจะซ่อมเล็กๆน้อยๆ ด้วยตัวเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ สำหรับ คุณผู้ชม นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ต้อง ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ โอกาสหน้าก็จะหาเทคนิคดีๆ หรือการแก้ปัญหา เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราสามารถทำเองได้นะครับ มาแบ่งปันกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ